สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีหารหัสตัวล็อกนะครับผมของรุ่น alu126 นะครับหรือว่ารุ่นอื่นก็ได้นะครับที่ตัวล็อกหน้าตาเหมือนกันแบบนี้นะครับใช้วิธีเดียวกันนะครับผม อันนี้เราถอดมาแต่ตัวล็อกนะครับเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับปกติแล้วตัวนี้จะต้องติดอยู่กับกระเป๋านะครับผมก็คือเปิดไม่ได้นะครับ วิธีการเปิดล็อกก็คือบีบตัวนี้นะครับ ถ้าบีบไม่ลงก็คือมันก็ยังล็อกอยู่นะครับก็เปิดออกมาจากกระเป๋าไม่ได้นะครับ ตอนนี้เลขไม่ตรงก็จะบีบไม่ได้นะครับ โอกาสที่จะเกิด ตัวล็อกเปลี่ยนนะครับคือเปิดกระเป๋าไม่ได้เนี่ยก็มีหลายกรณีนะครับ บางทีโดนกระแทกนะครับแรงๆเนี่ยตัวรหัสด้านในเคลื่อนก็มีนะครับผม หรือแรงมากๆเนี่ยตัวสปริงหลุดเลยก็มีนะครับ ก็วิธีเช็คนะครับว่าเป็นรหัสเคลื่อนหรือสปริงหลุดนะครับ ให้เราหมุนตัวเลขนะครับแต่ละหลักเนี่ยหมุนดูนะครับ ถ้าหมุนแล้วมันลงล็อกของมัน ดังกึบกึบกึบนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้แสดงว่าสปริงไม่หลุดนะครับก็คือ หลักนี้เนี่ยแค่เลขเคลื่อนเฉยๆนะครับเลขเปลี่ยน หลักกลางก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ10ก็เลื่อนเป็นล็อกของมันนะครับมันจะลงร่องของมันนะครับ หลักแรกก็เหมือนกันนะครับ ถ้าสปริงหลุดเนี่ยตัวรหัสเนี่ยจะหมุนฟรีเลยนะครับก็คือมันจะไม่ลงล็อกของมันนะครับมันจะไม่ก๊อกเข้าล็อกของมันนะครับ ก็ตัวนี้ แค่เลขเคลื่อนนะครับหรือว่าลืมรหัสเท่านั้นนะครับก็ยังใช้วิธีการดูแกนได้นะครับ วิธีหารหัสก็คือใช้ดูแกนของมันนะครับผมแกนของมันจะอยู่ ตรงด้านในตรงนี้นะครับ นี่นะ ให้พลิกด้านล่างขึ้นลงขึ้นมานะครับมองตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูก่อนนะครับ ตัวรหัสล็อกเนี่ยจะเป็นแผ่นพลาสติกนะครับสีดำๆแล้วก็สลักสีขาวเป็นตัวเลขนะครับไม่ต้องดูแผ่นนี้นะครับให้ดูแผ่นที่ถัดจากแผ่นนี้ลงไปด้านในนะครับลึกๆตรงนี้นะครับผมเอาเข็มจิ้มซิม กดให้ดูนะครับ นี่นะฮะจุดนี้นะครับ ให้ดูจุดนี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมจะมีด้านในนะครับตรงจุดนี้นะครับแกนตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงแผ่นนี้ไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะครับ ก็หลักแรกนะครับเลข6นะครับเรา แกนมันจะเรียบๆอย่างนี้นะครับก็หมุนไปก่อนนะครับหมุนเพื่อหา แกนที่ไม่เรียบนะครับ เลข5ก็ยังเรียบอยู่นะครับ เลข4 เนี่ยไล่ไปทีละหลักนะครับค่อยๆอันนี้เราพอเป็นเลข3เนี่ย เห็นไหมฮะตัวแกนเนี่ยจะบุ๋มลงไปนิดนึงจะไม่เรียบละ นี่นะฮะ เลข3เดี๋ยวผมลองหมุนกลับไปเลข4ดูนะ โทษนะ ผมก็หมุนกลับไปดูนะกลับไปเป็นเลข8ก็ได้ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยนะครับปึ๊บ เนี่ยฮะ มันจะบุ๋มลงนิดนึงตรงนี้นะครับเลข3นะ ฮะ นี่นะผมจะเอาเข็มจิ้มซิมจิ้มลงไปให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ มันจะบุ๋มลงนิดนึงนะครับ ก็คือมันจะไม่เหมือนเลขหลักอื่นนะครับ โอเคเรามาดูหลัก ตัวเลขกลางตรงนี้นะครับก็เริ่มจากเลข6นะครับ สังเกตนะครับด้านล่างเนี่ยจะเจอแกนแล้วมันจะบุ๋มลงเห็นไหมฮะมีเงาของความบุ๋มอยู่ด้านบนนี่ไม่เจอนะครับ ก็ ค่อยๆหมุนไปนะครับระหว่างหมุนไม่จำเป็นต้องบีบนะครับไม่ต้องบีบนะครับหมุนไปหมุนเฉยๆนะครับ หมุนหาก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะเห็นไหมข้างบนหลักกลางกับหลักล่างเนี่ยคล้ายๆกันละ อันนี้เราได้ที่เลข8นะครับพอเลข8แล้วเนี่ยแกนของทั้งสองหลักจะเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะบุ๋มลงนิดนึงทั้งคู่นะครับตรงนี้ นะครับ แต่ยังไม่เจอยังไม่ครบนะครับก็อีกหลักหนึ่งนะครับหลักสุดท้ายครับค่อยๆหาไปครับ นี่นะเหมือนแล้วนะครับ3หลัก นะจะเรียงกันมาจะหน้าตาจะคล้ายๆกันเลย เวลาเจอแกนแล้วจะประมาณนี้นะครับ ต้องอยู่ให้ตรงแกนกันด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ1 2นะครับ แล้วก็3โอเคพอเราได้แกนแล้วเราก็มาดูนะครับเราได้เลขอะไรครับ เลข389นะครับพอได้แกนแล้วก็ไม่ต้องดูแกนแล้วนะครับ พอได้เลข389แล้ว มันยังไม่ใช่เลขที่เปิดได้นะครับนี่นะครับผมบีบไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ วิธีก็คือ ไล่ไปครับไล่ไปเรื่อยๆทีละหลักครับ ไล่ไปทีละ1พร้อมๆกันนะครับอย่าง389นะครับเราก็ไล่นะครับ4 9 0นะครับ 389นะครับ เมื่อกี้ไล่นะครับ ไล่เป็น 490 แล้วบีบทีหนึ่งนะครับ บีบไม่ลงนะครับ ก็ไล่ไปอีกนะครับ เป็น 501 นะครับ จะไล่ขึ้นไล่ลงก็ได้นะครับ แต่ต้องไล่ให้เท่าๆกันนะครับ 501 ก็ยังไม่ได้นะครับ ไล่ไปอีกครับ 6 1 2 นี่ฮะ ได้แล้วครับ นก 1 2 บีบลงได้แล้ว ก็เรียบร้อย อันนี้ก็คือปลดล็อกได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ